นี่เหรอ
แข็งเขาบอกแข็งไง
วันนี้เติมไปสองแก้วเอง
วันเด็ก
มาไม่วางแผนที่ไหนทั้งสิ้นเลย ไอ้เหี้ย
ตายดักหน้า
ไม่
ฮะ
มันไม่หรอก
ไม่หรอก
แต่มันจะแห้ง
จะไม่อร่อย
แล้วไปไหนอ่ะมันรู้เปล่าว่า
ซื้อแข็ง
กูหมูหมูไม่ต้อง
นะ
ซื้อไหนแถวนี้
นี่แหละ ทางทางตรงทางเข้า ไหวแล้วเนี่ย อย่าไปเมื่อคืนนึกว่า จะได้ได้ฟังข่าวขาวดำได้สัตว์
อะไรวะ
เมื่อคืนน่ะที่หายไปเลยโอ้โห เมื่อคืน ติด
ไอ้ทีก็ไม่ได้ไปตีสองชั่วโมง
ไปแล้วติดน่ะ หายไปเลย
ได้ตีสองชั่วโมง
หายไปนานมากอะ
ไอ้ทีพาหลง สองชั่วโมง
ไอ้เหี้ยเส้นนี่คือมันมาง่ายมากเลยมาตามทางเลยเนี่ย
เออ กูงงเฮ้ย ที่หายไปไหนกันวะ ที่ไป ไปที่ไหนกูนึกว่าแม่งตกคลองมาแล้ว
ไอ้สัตว์เจ้าบ้านไม่หลงเองไอ้เหี้ย
เนี่ยมึงเปิดเพลงเบาๆลงหน่อยนึงอ่ะมึงก็มันเจ็บคอแล้ว
ไม่จริงเหรอ
จริงๆลองดิ
เปิดไงไม่รู้ปิดยังไงไม่รู้
เปิดจากตัวเก่าใครวะ
ไม่รู้ เดี๋ยวตี
ไอ้เหี้ยไม่วางแผนป่วยเลย ถามไม่ได้เดี๋ยวโมโหอีก
อะไรวะ
เหี้ยที น้ำลึกวะเนี่ย
นะ
เริ่ม
ลงเลย
ลงเยี่ยว่าอะไรไม่เป็น
หมากูตกไปสองรอบแล้ว
ไม่ลึกแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ยมันตกไปมันอยู่ริมแต่ริมริม
เมื่อคืนนั่งกินอยู่ เรื่องคืนเลยมั้ง หมา เดินหา ได้เสียงหมูหมูนี่ไอ้เหี้ยตัวดังตกไปอ่ะ เออ นี่ แม่ง มืดก็มืดไฟก็ไม่มี ดีแม่ง พากูเขาอาบน้ำตอนคืนอีกรอบ ตอนเช้ามาตัวขาวตกอีกไอ้แต่กูนอนนอนเปรย์อยู่ ได้ยินเสียงแบบ กูนึกว่ามันเข้าไปเล่นในเต็นท์ เสียง
เอาไปเต้นไกลเลยเหรอ
น่ะกูนะก่อนที
นี่ผัดเผ็ด
ฮะ
เออ
ฉันนี่แหละห่วงใย รักเธอนั้นแน่จริง โปรดที่นึกความคิดจะเปลี่ยนใจ ห้ามหนีไปชอบใครชอบทำไมเธอเลือกแต่ฉัน คน เดีย
เฮียหน่วยพูดมากูเริ่มเมาวะเนี่ย
ว
เมากูตบอ่ะนั่งใกล้ตบ
โอ้ยแสบตาเกินนะเขามีกล้องหน้าฐานนะกูไปแจ้งความมาผิดได้นะ
แต่ได้ข่าวนอนเยอะกว่าเขาเพื่อนมึงอ่ะ
เออหนูแจ้งความมาผิดนะ
ปากอมเหี้ยอะไรไม่ขายเลยเนี่ย
อ้วน เออเธอดูนี่คุณตีนั่นแหละ
แต่ยาเลิกแล้ว
เลิกยาพ่อเลย
พูดเบาพูดเบา หรือมึงมานั่งฝั่งเนี้ยมึงไม่ต้องนั่งใกล้ลำโพง
นี่มา ร้อนร้อน
เฮ้ยมึงเอาเหล้าเลยให้กูแดกเนี่ย กูแนะนำอ่ะ
เขาเอาเขาเอาอันนี้
เออเหล้ามัน
เริ่มเหล้ากินเหล้าอะไร
โอ้โหเหล้ากูไม่ได้กินเป็นปีแล้ว
จริงอ่ะ
พวกกินเนื้อไหม
เหมือนกูเลย
วันนี้เลยครับวันนี้เลยครับ
ไม่กินครับ เรากินล่าสุดเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วอ่ะ
ที่ร้าน ร้านไหนเนี่ย
ร้านโพธาราม
ไม่ใช่
แม่สมร
นั่นมันเบียร์
เออนั่นแหละ
มีนามันเบียร์
ไม่ใช่เลยบ้านสิงห์มา
บ้านสิงห์เขาเรียกนั่นแหละเกาเหลาเนื้อบ้าน
ไม่บ้านสิงห์อะมันมันตรงหนองโพ
เขาเรียกเกาเหลาเนื้อบ้านสิงห์ไอ้สัตว์
มึงมาด้วยกันปะเนี่ย
ไม่ใช่ไอ้ที่บ้านสิงห์อะมันอยู่ตรงหนองโพวัดหนองโพ
เขาเรียกเกาเหลาเนื้อบ้านสิงห์
ฮะ
แม่สมร
เออมัน
เลยบ้านไอ้
มันมีหลายร้าน
เลยบ้านสิงห์มาใช่ป่ะผมว่าร้านนี้อร่อยกว่า
ใช่
ใกล้แยกอ่ะ
ร้านนี้โหดมากนะพูดถึงนะนี่ร้านซื้อนะ
ฮะ เออ
แต่กูสั่งผิด
โหดมากนะ
ไอ้ที่มันดังมันดังต้มแซ่บ แบบเหมือนต้มยำเลยต้มแซ่บเนื้อ
เนี่ยแหละ
เกาเหลาเนื้อน้ำใส
มันให้อย่างน้อยมาก
แต่มันไม่แพงนะเว้ย
ผมว่า นี่นี่กี่บาทเนี่ย
ไม่รู้
กี่บาทเนี่ย หกสิบ
สามชามอ่ะ
อย่างละอันน่ะมันให้อย่างละอันน่ะมีอยู่ห้าหกอันน่ะ
แต่เกาเหลา
เออ
จะกินก่อนเดี๋ยวมันจะหมด
เห็นแล้วมันเทเทเทมาเลยน้อยนะ
น้อยน้อยน้อยไม่แดกว่ะเดี๋ยวเยี่ยทีมาย้ายแม่งแดกนั่งซดน้ำเอา
ไอ้นั่นสั่งแบบอะไรนะหม้อไฟ
ไปเดินไปดูเลยนะบอกว่าโอเค
กับ
ไม่มีอ่ะ
ไหม
ไม่มีเหรอที่ไหนเงี้ยเหรอ
เออ
แต่แต่ว่าตอนนี้
มีเอ้ยมีหม้อไฟเหรอไม่มีอะ
เหมือนกัน เอาไปกินไอ้ เกาเหลาท่านาสาธุอ่ะ
เออ
แต่ไหนอร่อย
มันร้อยมันมันกินมันสามร้อยอ่ะ
ไอ้ที่เดี๋ยวนี้แม่งแพงไอ้สัตว์
ฮะ ร้านสี่ร้อย
ผมผมสั่ง
มึงไม่แดกเจริญนครอีก
อ๋อ
เออวัดวัดวัดพิชนอ่ะ
เออโอเค
คล้ายกันถูกกว่า เขาสาขาเขาแยกกันมานะเว้ย
เหรอ
เออ
เอามันเป็นเป็นแยกมาเหรอ
แยกสาขาเนื้อมา
ปกติจะจะสั่งที่ท่านาสาธุมา
แม่งแพงว่ะกูว่า
ก่อน กินตั้งแต่แม่งยัง
ก่อน บาทเองเหี้ยเดี๋ยวนี้แม่งชามเป็นร้อยนะเว้ย
เออ เออ เกือบร้อยอ่ะอันนี้ กินเกาเหลาดีไหมไปกินหม้อไฟที่ที่ไปกินนั้นเพราะว่ามันมีมันขายเบียร์ด้วยข้างบนอ่ะห้องแอร์อ่ะ
ไอ้สาธุเหรอ
เออ
เออ
เดี๋ยวนี้ก็ได้ จะไม่ได้เดินเนี่ย พี่หนุนพี่หนุนเมาแล้วเหรอ
โอ้ยเดินไปส่งเลยไปเหี้ย
โอ้ยเฮียตบหัวมึงเนี่ยไอ้สัตว์ เฮีย กูเลิกแล้วเมียกูไม่รู้เรื่องยาไอ้สัตว์หายยำหลงโลกเฮียเอ้ย กูเดินมาตบมึงไอ้สัตว์เฮีย
ก็ไม่กินแล้วพี่แล้ว
โก้
ฮะ
โก้มีกล้อง
มีกล้องมีกล้อง
มีกล้องด้วยโก้
มึงกล้องมึงเองด้วยไอ้เหี้ย
ทำอะไรลงไปเนี่ย ทำอะไรลงไปเนี่ย
เฮ้ย มันไม่ได้นะโก้
กูถามอีกกูถามทั้งวันไอ้สัตว์
อะไรตัดได้ตัดได้ตัดได้
กูถามยันกลับอ่ะเย็ดแม่
เฮียมึงคือเฮียไอ้สัตว์
เดี๋ยวคัดเดี๋ยวคัดเดี๋ยวคัดให้
มันไม่ดีเองอ่ะมันไม่ดีเองอ่ะ
เฮ้ยแต่เอ้ยแต่ตัวนี้ตัดออกตัดออกตัดออกนะ
งัดงัดไม่เอามึงไม่เอานะไม่เอา
เป็นคนไม่ดีเองอ่ะ
กูเลิกแล้วอ่ะเฮีย
กูถามทั้งคืนอ่ะ
ไอ้เรื่องไง
ไม่เอาหนูไม่หนู
โก้ทำตัวมันดีเองอ่ะชั่ว
โดนโดนโดน
กับพ่อมึง
แป๊บเดียวแป๊บเดียวโอ้โหเย็นเย็นเลยเย็ดแม่ ขับรถมาเหนื่อย
ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัดออกเดี๋ยวตัดออก
ตัดใจเลยหนอเอาอันนี้อันเดียวพอแล้ว
ตัดที่เหลือเอาหมด
เอาเอาอันนี้อันเดียว
ตัดออก
อะไรที่เหลือเอาหมด
ตัดตัดตรงนี้ออกอากาศอย่างเดียว
ตัดสองช่วง
เวรกรรม
เอาที่กูถาม
กรรมเวร
แล้วเอาที่กูถามแล้วก็ช็อตเนี้ย
ไปน้อง
ตกลงเลิกแล้ว
เหี้ย
เลิกสองปีแล้ว ไม่ดูเนื้อตัว
กูถามทั้งคืนเลยสัตว์
มึงถามแล้วไอ้สัตว์
เห็นเห็นนี่มองยังโทรมาหาอยู่เลย
ใครผมไม่ยืมตังค์
ยืมตังค์อีกแล้วเหรอ
เออ โอ้โห ตอนนี้
ไอ้ อายุป่านนี้ยังยืมตังค์กันอยู่
แต่ว่ามีกล้องนะ
มันมายืมตังค์
ชีวิตเนาะ
มามันขวัญตา ยกก่อน ยังพี่ย้อนกลับมา
ว่ามึงทำไร
เฮ้ยตัดกลับดิตัดกลับ
กอกอกอได้ป่ะไอ้กอกอตัดกับ
เอาเอาเฉพาะ
เอาเฉพาะคำถามอ่ะ
เดี๋ยวไว้ตัดต่ออีกทีนึง
เออ
ตัดต่อตัดต่อแล้วให้เพื่อนเฉพาะเลยว่าไอ้สัตว์อย่างเงี้ย
ไอ้เดี๋ยวตัดออก
เรียกเรียกค่าไถ่เรียกค่าไถ่เรียกค่าไถ่มันตัด
รู้แล้วตัดอันนั้นแล้วส่งให้เฮียเทพ
เรียกค่าไถ่คนเดียว
ขอเลยขอเลย
เดี๋ยวตัดออกอากาศเลย
ส่งให้เทพส่งให้เทพ
วันนี้แต่นี่จะลงทั้งไอ้นี่ทั้ง YouTube แล้วก็ TikTok ด้วย
กูตามไปถามในไลน์กลุ่มต่อ
กูขอโทษกูขอโทษกูยกมือ
เมื่อทืบ ไอ้เหี้ยถามอยู่นั่นเลยสัตว์
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อไหร่กูอยากเจอกูทักถามในไลน์กลุ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวมีมีช่องดับหา
เออเดี๋ยวทำช่องหนำหาให้
แม่งแม่งกับเซียนหลังเลยไทยบ้านก็ไทยบ้านเลยไอ้เหี้ย
พอแล้วเดี๋ยวเมียกูดอกมาแล้วพอแล้วพอแล้วเมียกูดอกมา
ได้ยินขนาดนั้นเลยเหรอ
เกษียณนะเกษียณแล้ว
ไม่ได้ยินหรอกเสียง
เกษียณนะ
เกิดปีเนี้ย
แก่กว่าแม่ยายกูอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยมึงรีบแดกไปมึงรีบแดกกินกาแฟไปกันเดี๋ยวได้ชงกันยาว วันนี้กูว่าตอนแรกจะมาเล่นไอ้ปุ้ยว่ามึงเลยดีกว่า
ไม่ใกล้ๆมึงแล้วตี
มา ไอ้โน่
เอาละ
มึงมา
เปิดศึก
ไอ้สัตว์มึงมาไอ้สัตว์เดี๋ยวกูจับไม่โดดเชือกเลยไอ้สัตว์ไม่โดดนะให้แดกเบียร์ด้วย
ไม่เจอนานคิดถึงเก็บแม่งคนเดียวเนี่ยแหละไอ้เหี้ยตัวอื่นยังเจอ
เอาไว้จุกเอาไว้จุก
ไอ้ตัวนี้นานๆหลุดมา
เปิดศึก
ไอ้สัตว์เอาไว้จุกมึงเนี่ยเอาไว้จุกเอาเป็นเขาเรียกเอาเอาเอาให้รู้เฟืองเอาให้รู้เฟือง
ที่แก่แม่ยาย
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนทุกคนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายก่อนนะไอ้นั่นน่ะไม่ใช่น้ำนะเอ้ยไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ดินนะไม่ใช่พื้นดินนะเป็นน้ำนะ
ตกเย็นจะมึงถามเบียร์กูอีกไอ้สัตว์
ไอ้สัส
ใช่ไหม
หรือเปล่าดูดิเดี๋ยวเผื่อเวียงเบ็ดได้เอาปลาแดก
บอกก่อนนะ
ไว้น้ำไม่เป็น
ปลาเปล่า น้ำไม่ลึก
เดี๋ยวโดนไปจม
หรือพ่อมึงลงมาดิสัตว์มึงไม่ลงอ่ะ
ไปกลางๆ
ไหนวะน้
ตอนนี้ไม่ลึก
ไม่นี่ไอ้เขียวๆเนี่ย
นี่ไง น้ำไม่มีปุ้ยเดินไปน้ำไม่มี
ไม่เขียวๆเนี่ยเราอย่าลงไปนะเว้ย
น้ำไม่มีเดินไป
มันเป็นน้ำนะเว้ย
หนามหญ้าหนามหญ้า
ำเอาเหรอ
หมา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 ของท่านว่าว่าลงสองตัวเรียบร้อยหมดแล้วสองตัว
เอาเหรอ
เหี้ย
ดีไม่ช่วยไปตายไปเรา
เอ้ย
ต้องลงไปงมขึ้นมา
เนี่ย
ของจริงของจริง
โอ้โห
เออต้องระวังต้องระวังนะเว้ยมัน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 ไม่ใช่น้ำมันมันไม่ใช่ดินนะ
แล้วทำไม
เหมือนหญ้าเลยนะ
เป็นน้ำนะเว้ย
เออเป็นพวกแหน
บอกก่อนนะเว้ยมันมันมัน
เลี้ยง
เออ
เป็นน้ำนะ
ดอกจอกอ่ะดอกจอกแล้วหญ้ามันขึ้นไง
เออ
เออ ตามเออมันมันขึ้นตามไอ้ดอกนี่แหละ
เออตามดอกจอกอ่ะ
อย่าลงไปนะเมาตายนะไม่ช่วยนะ
เออ
ว่ายน้ำไม่เป็นด้วย
หายไปเลยนะ
ลึกเลยเหรอไอ้ลึกเลยมีตัวนะเว้ย
อ๋อคือมันมันกลางได้แค่ตรงนี้ใช่ไหม
เออบอกก่อนบอกก่อน
ไว้
อ๋อตรงนี้คือพื้นดินอ๋อ
เดี๋ยวลงไปลงลงไม่รู้เรื่องอ่ะลงจมอ่ะ
ไอ้โก้มึงเคลียร์ไอ้หมัดด้วยไอ้สัตว์
เออกูจัดเตรียมเบ็ดไปแล้วนะเนี่ย
ไหนเบ็ดมึง
เบ็ดทีเนี่ย
ไอ้เบ็ดแต่นั้นตกไม่ไม่ตกไม่ได้ปลา
จริงเหรอ
เออ
มาตกกับสมคม
ไม่มีสังคมด้วย เวียงเบ็ดแล้วปล่อยเบ็ดทิ้งไว้เลยไอ้เหี้ย
ไม่ปล่อยให้ปลาลากไปเลยวะไอ้สัตว์
ปลาไม่แดก
ปากไม่ลาก
มันจะผสมกลิ่นนมแมวมันรู้หรือเปล่า
โอ้โหนมแมวเหี้ยปุ้ยปวดหัวเลย
เออกินนมแมว
ไม่รู้
เนี่ยแม่งกลิ่นโคตรฉุนเลยนมแมว
แมวเป็นฝูงเลยแหละไอ้เหี้ย
มันไม่ใช่กระดินเนี่ยเหี้ยไม่ใช่ฟาร์มเฮาส์
แต่กูว่าลองเอา ขนมปังคลุกกับอาหารหมาเนี่ยกูว่าแม่งแดก
หมาแดก
มัน
ไอ้เหี้ยมีเหมือนจะอ้วกว่ะ
วัวมันตีมึงโวยวายเยอะไปเสียงดังพี่ก็หนุนบอกหน่อยเสียงดังมากเลยเคยก็ไม่เชื่อเนี่ย
พี่หนูไม่กล้าพูด
ตบตบแม่งเลยตบแม่งเลย
พูดมากเดี๋ยวเขาตอนเช้าเขาตาบวม
เออ
โอ้
เออ
ขอหน่อยขอหน่อยนะนะเพื่อนนะ
เออ
ต้องแรงกว่านั้นแรง
อืม
นั่งใกล้ๆกูก็โดนกูเพี้ย โอ้โหไอ้สัตว์
พี่ขนุน
นะ
เอาขวดเหล้าไหมพี่
ไอ้เหี้ยมันอยู่ดีเมาวะแต่กินเยอะอะกินเก่ง
โวยวายเยอะลมตีแรงดันดันมันตีก็อยู่แล้ว
มึงมึงกินไม่เมาหรอกเอ้ยมึงกินเสียงดัง
โอ้โหเนี่ยบ่น
แต่เมื่อวานกูกินเงียบนะ
นี่ยังดีกินข้าวแล้วกินข้าวแล้วเหมือนเหมือนที่เตยิ่งกว่าที
เออ เอออบรมหน่อย นั่งใกล้ตีน
ไม่นั่ง
ไอ้ใกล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 ้ๆกันไม่ใช่
เมื่อวานติน